ที่ใครเรียกกันว่า
เอานอน นอน ไก่แห้ง
ครูไก่เอ้ย ครูไก่ มอร์นิ่งเด้อ จิ้งจก จิ้งจก นู่นจิ้งจกมันไต่มาสองตัวนู่น มันไต่อยู่ข้างบน เห็นไหม จิ้งจกตัวผู้กับตัวเมียมันเนาะ มันมา ถ้ามอร์นิ่งมาอยู่ที่ไหนมันก็ตามมางั้นแหละ เดินวนเข้าตาจนละแท็กซี่เจ้าเก่า เห็นเราไม่อยากจะเลี้ยว เห็นเราไม่เลี้ยว ไม่อยากจะผ่าน ขับรถเข้ามาถึงบ้าน ไม่มีอะไร เมาเมีย เสียแท็กซี่หัวหมุน หิวฉุนหัวใจละเหีย จำต้องออกรถตามเมีย จิบเหล้าเบียร์ไปจนว่าเมียหายไป เดิน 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 เดิน